สวัสดีครับพี่น้องผมกาวจันดารักพี่น้องมากนะครับและพระเจ้าก็รักพี่น้องมาก เมื่อหลายเดือนมาแล้วพระเจ้าทำงานในจิตใจผมให้ทำคำสอนออกมาชุดหนึ่งนะครับชื่อว่า สร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคงนะครับผมอยากจะหนุนใจให้พี่น้องเข้าไปฟังคำสอนนี้สำหรับทั้งผู้เชื่อใหม่หรือผู้เชื่อเก่าที่ไม่เคยถูกสอนรากฐานที่ดีมาในอดีตนะครับ หนังสือ2ทิโมธีบทที่3ข้อ16และ17บอกว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในทางธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่างพี่น้องครับเราต้องอยากอ่านพระคัมภีร์อยากศึกษาพระคัมภีร์พระเจ้าใช้ครูแบบผมเนี่ยมาสอนเรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องพื้นฐานที่จะสามารถสร้างบ้านของเราที่มั่นคงได้โฮเซยาบทที่4ข้อ6บอกว่าประชากรของเราถูกทำลายเพราะขาดความรู้พระเจ้าปฏิเสธไม่รับความรู้เราก็ปฏิเสธเจ้า ไม่ให้รับเป็นปุโรหิตของเราพระเจ้าหลงลืมพระบัญญัติแห่งพระเจ้าของเจ้าเราก็จะลืมพงศ์พันธุ์ของเจ้าเสียด้วยพี่น้องครับถ้าเราไม่มีความรู้ในพระคัมภีร์ เราก็จะทำผิดพลาดและถูกทำลายได้และเราก็จะขาดพระพรในชีวิตนะครับผมจึงได้ทำคำสอนออกมาชุดนี้ที่เรียกว่า สร้างรากฐานที่มั่นคงนะครับอยากหนุนใจพี่น้องคริสเตียนทุกคนไม่ว่าท่านจะเป็นคริสเตียนมานานเท่าไหร่นะครับให้ไปฟังชุดนี้ทั้งชุดเลยนะครับตั้งแต่บทที่1ไปเรื่อยๆจนจบ และนำไปปฏิบัติโยชูวาบทที่1ข้อ8พระเจ้าสัญญาบอกว่าอย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ก็คือพระคัมภีร์ห่างเหินไปจากปากของเจ้าแต่เจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะกระทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการแล้วเจ้าจะมีความจำเริญและเจ้าจะสำเร็จผลเป็นอย่างดี พี่น้องครับพี่น้องสามารถรับชมคำสอน ชุดนี้ สร้าง พื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเนี่ยได้จาก YouTube หรือจากเว็บไซต์ varunrevival.org ถ้าท่านต้องการอยู่ใน YouTube ให้เข้าไปที่ youtube.com และพิมพ์ New Hope International Church ในช่องค้นหาแล้วกด Enter บนคีย์บอร์ด และท่านจะเห็นโลโก้ของโบสถ์สีส้ม ให้กดตรงนั้น ท่านจะถูกนำ มาที่หน้าหนึ่ง และเลื่อนลงไปอีกนิดหน่อยท่านก็จะเจอ playlist ที่เขียนว่าสร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคง และท่านก็เริ่มฟังได้ เป็นตอนๆไปนะครับมันจะขึ้นมาเป็น playlist เลยให้ท่านฟังไปเรื่อยๆ ตั้งแต่บทที่1ไปเรื่อยๆนะครับท่านอาจจะฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกสำหรับท่านที่สนใจเข้าไปดูเว็บ varunrevival.org นั้นให้ไปที่ varunrevival.org แล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง ท่านจะเห็นคำสอนมากมายถูกจัดไว้เป็นหมวดหมู่ ให้ท่านหาภาษาไทย และเลือกคำสอนสร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคงนะครับและเข้าไปฟังนะครับขอบคุณมากครับหวังว่าพี่น้องจะได้รับพระพรจากการฟังคำสอนชุดนี้นะครับอยากหนุนใจให้คริสเตียนใหม่ทุกคนหรือสมาชิกทุกคนที่มาโบสถ์ได้ฟังคำสอนชุดนี้และตอบคำถาม ไป ให้แก่พี่เลี้ยงของท่านหรือสบของท่านนะครับขอบคุณมากนะครับอย่าลืมมาฟังนะครับพระเจ้าอวยพรรักพี่น้องมากๆครับ